สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ จุดยืนยันการกลับตัว จุดล้มเหลว สัญญาณหลอกค่ะ คำศัพท์ทางเทคนิค สัญญาณหลอกหมายถึง เครื่องมือทางเทคนิค เช่น กราฟแท่งเทียน แนวรับ แนวต้าน หรือ อินดิเคเตอร์ ที่ทำให้เรามีมุมมองทางเทคนิค เพื่อตัดสินใจซื้อหรือขาย แต่เมื่อเราลงมือทำธุรกรรม ราคามักไม่เคลื่อนตามที่เราวิเคราะห์ ทำให้การซื้อขายนั้นเป็นสัญญาณหลอกและเสียทุน แนะนำรอดูแท่งเทียนถัดไป หลังจากแท่งเทียนที่แสดงว่าราคาน่าจะกลับตัว เพื่อเพิ่มความมั่นใจในทิศทางที่ราคาจะเคลื่อนตัวต่อไป แต่ยังคงมีคำถามว่าเราควรทำการลงมือซื้อขายเมื่อไหร่ ในส่วนนี้เราแนะนำการตั้งเงื่อนไขว่า ราคาควรกลับตัวและเคลื่อนที่ไปได้ที่ระดับหนึ่ง เมื่อราคากลับตัวและเคลื่อนที่ไปได้ถึงระดับนั้น จะเพิ่มความมั่นใจในการลงมือซื้อขาย เพื่อลดความเสี่ยงของการตกเป็นสัญญาณหลอก จุดยืนยันกลับตัว ขั้นตอนการตัดสินใจลงมือซื้อ กรณีนี้ที่เกิดแท่งเทียน Bullish Pattern จุดยืนยันกลับตัว ขั้นตอนก่อนตัดสินใจลงมือขาย กรณีที่เกิดแท่งเทียน Bearish Pattern ยืนยันการกลับตัวเป็นเทคนิคเพื่อเสริมความมั่นใจในการซื้อขาย ส่งผลให้โอกาสผลการซื้อขายมีโอกาสเป็นกำไรมากขึ้น แต่ไม่มีการการการันตีว่าทุกราคาจะมีกำไร เมื่อมีแท่งเทียนที่น่าสนใจ แสดงการกลับตัวและราคาไม่กลับตัว แต่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิม ตั้งเงื่อนไขว่าถ้าราคาเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดิมจนถึงระดับราคาหนึ่ง จะถือว่ารูปแบบแท่งเทียนไม่ก่อให้เกิดการกลับตัว และระดับนี้เรียกว่าจุดล้มเหลว จุดล้มเหลวยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากที่ราคาสามารถกลับตัว และเคลื่อนที่ผ่านจุดยืนยันการกลับตัวไปได้ จนทำให้เราตัดสินใจลงมือซื้อขายไปแล้ว ซึ่งเรารู้แล้วว่าเทคนิคนี้ไม่ได้การันตีผลการซื้อขาย ว่าจะออกมาเป็นแบบกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเทคนิคจึงต้องมีการกำหนดระดับราคาสำหรับตัดขาดทุนไว้ด้วย ซึ่งเราจะใช้ระดับราคาที่เป็นจุดล้มเหลว เป็นจุดตัดขาดทุน ขั้นตอนก่อนการตัดสินใจลงมือซื้อ กรณีที่เกิดแท่งเทียน Bullish Pattern ถ้าลงมือซื้อเพราะราคาผ่านจุดยืนยันการกลับตัวก่อนหน้านี้ใช้ระดับราคานี้เป็นจุดตัดขาดทุน ขั้นตอนก่อนการตัดสินใจลงมือซื้อ กรณีที่เกิดแท่งเทียน Bearish Pattern เซตหนึ่ง ราคาปรับตัวลดลงผ่านจุดยืนยันการขาย เราอาจจะ short sell เซตสอง ปรากฏว่า short sell ไปแล้ว ราคาดันไม่ลง แต่ราคาปรับขึ้น เซตสาม ราคาปรับขึ้น ถ้าผ่านจุดล้มเหลวแปลว่าราคาไม่ลงแล้ว ควรวาง Stop Loss ที่เรา short sell จุดยืนยันการกลับตัวและจุดล้มเหลวของรูปแบบ Hammer หนึ่ง มีจุดยืนยัน คือราคาตรงกลางของแท่งเทียนก่อนหน้านี้หนึ่งวันหรือราคาสูงสุดของแท่ง Hammer ขึ้นอยู่กับว่าราคาใดจะสูงกว่ากัน สอง จุดขาดทุนจะอยู่ที่ราคาต่ำสุดของแท่ง Hammer จุดยืนยันการเข้าซื้อ หากราคาสามารถผ่านจุดนี้ไปได้ ถ้าราคาผ่านจุดนี้ก่อนถือว่ารูปแบบ Hammer ไม่มีความหมายหรือใช้จุดตัดขาดทุน หากราคาไม่มีการยืนยันและเข้าซื้อไปแล้วก่อนหน้า รูปแสดงจุดยืนยันการกลับตัวและจุดล้มเหลวของแท่งเทียนรูปแบบ Hammer เมื่อราคาอยู่ในทิศทางขาลง และพบรูปแท่งเทียน Hammer เกิดขึ้นสิ่งที่ควรทำเป็นอันดับแรกคือ อย่าเร่งรีบเข้าซื้อ แต่ควรรอดูแนวโน้มทรงตัวก่อน สาม หลังจากนั้นให้กำหนดระดับราคาสองจุดคือ สามจุดหนึ่ง จุดการยืนยันการกลับตัว โดยหากราคาเคลื่อนที่มาถึงระดับนี้ เราจะได้ทราบว่าฝั่งซื้อมีความแข็งพอที่จะทำให้เรามั่นใจ และสามารถผลักดันราคาไปสู่จุดที่เราเชื่อว่ามีการกลับตัวจากการลดลงเป็นการเพิ่มขึ้น จากนั้นจึงเลือกที่จะทำการซื้อ สามจุดสอง จุดล้มเหลว หากราคาผ่านไปจุดนี้ ความหมายที่เกิดจากรูปแบบ Hammer ในครั้งนี้คือไม่มีการกลับตัวของราคาจากขาลงเป็นขาขึ้น สามจุด หนึ่ง กำหนดจุดยืนยันการกลับตัวที่ครึ่งแท่งก่อนหน้า สามจุดสอง กำหนดจุดล้มเหลวจุดตัดขาดทุนที่จุดต่ำสุดของแท่งแฮมเมอร์ หลังจากนั้นเราควรติดตามกราฟราคาอย่างใกล้ชิด เพื่อรอดูว่ามีโอกาสลงมือซื้อหรือไม่ หากราคาสามารถผ่านจุดยืนยันการกลับตัวขึ้นไปได้ ค่อยลงมือซื้อและตั้งจุดตัดขาดทุนที่เดียวกันกับจุดล้มเหลว อย่างไรก็ตาม หากราคาไม่สามารถผ่านจุดยืนยันการกลับตัวขึ้นไปได้ แต่ลดลงต่อผ่านจุดล้มเหลว และเกิดรูปแบบแฮมเมอร์ การซื้อก็ไม่ควรทำในครั้งนี้ จุดยืนยันการกลับตัวและจุดล้มเหลวของรูปแบบแฮมเมอร์ สามจุดหนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัว สามจุดสอง จุดล้มเหลว เมื่อราคาผ่านจุดยืนยันการกลับตัวค่อยลงมือซื้อ ตัวอย่างการเกิดแท่งเทียนแฮมเมอร์ แล้วราคาไม่กลับทิศทาง ตัวอย่างแสดงสถานการณ์ที่ไม่ควรลงมือซื้อ คือเมื่อเกิดแท่งเทียนแฮมเมอร์ และต่อมาราคาลดลงผ่านจุดล้มเหลวก่อน ที่จะผ่านจุดยืนยันการกลับตัว หนึ่ง ราคามาจากทิศทางขาลง สอง เกิดแท่งเทียนแฮมเมอร์ ตัวอย่างการเกิดแท่งเทียนแฮมเมอร์ แล้วราคาไม่กลับทิศทาง สามจุดหนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัวครึ่งแท่งก่อนหน้า สามจุดสอง จุดล้มเหลว จุดตัดขาดทุน จุดต่ำสุดของแท่งแฮมเมอร์ ตัวอย่างการเกิดแท่งเทียนแฮมเมอร์ แล้วราคาไม่กลับทิศทาง สามจุดหนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัว สามจุดสอง จุดล้มเหลว ราคาผ่านจุดล้มเหลวจึงไม่ลงมือซื้อ ราคาลงต่อ ตัวอย่างการกำหนดจุดยืนยันการกลับตัว และจุดล้มเหลวของแท่งเทียนรูปแบบ Engulfing Bear การกำหนดจุดยืนยันการกลับตัวและจุดล้มเหลวในแท่งเทียน Engulfing Bear จะมีดังนี้ หนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัว ราคาต่ำสุดของแท่งเทียนที่ทำให้เกิดรูปแบบ Engulfing Bear สอง จุดล้มเหลว ราคาสูงสุดของแท่งเทียนที่ทำให้เกิดรูปแบบ Engulfing Bear และเป็นจุดตัดขาดทุน ถ้าราคาผ่านจุดนี้ก่อนมีการยืนยันและได้ขายไปแล้ว ก่อนหน้านี้ รูปแบบ Engulfing Bear ถือว่าไม่มีความหมาย หรือจะเป็นจุดตัดขาดทุนที่ได้ขายไปแล้ว จุดยืนยันการเข้าซื้อ หากราคาสามารถผ่านจุดนี้ไปได้ เมื่อราคาอยู่ในช่วงทิศทางขาขึ้น และพบรูปแท่งเทียน Engulfing Bear เกิดขึ้นควรอยู่เฉยๆ และไม่ควรรีบร้อนลงมือขายในขณะนี้ หนึ่ง ราคามาจากทิศทางขึ้น สอง เกิดจากแท่งเทียน Engulfing Bear หลังจากนั้นกำหนดระดับ สอง จุด สามจุดหนึ่ง จุดยืนการกลับตัวที่ราคาเคลื่อนที่มาถึง ซึ่งเมื่อราคาลงมาที่ระดับนี้ เราจะพิจารณาว่าฝั่งขายมีความกระตือรือร้นมากพอ ที่เราสามารถลงมือขายได้ และมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง สามจุดสอง จุดล้มเหลว ถ้าราคาเคลื่อนที่ขึ้นและผ่านจุดนี้ หมายถึงรูปแบบ Engulfing Bear ในครั้งนี้ไม่สามารถทำให้ราคากลับตัวเป็นขาลง สามจุดหนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัว สามจุดสอง จุดล้มเหลว หลังจากนั้นติดตามกราฟราคาอย่างใกล้ชิด เพื่อรอจังหวะลงมือขาย Short Sell ถ้าราคาสามารถผ่านจุดยืนยันการกลับตัวไปได้ ก็ค่อยลงมือขาย และตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่เดียวกันกับจุดล้มเหลว ถ้าราคาไม่สามารถผ่านจุดยืนยันการกลับตัว แต่ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อ ผ่านจุดล้มเหลวการเกิดรูปแบบ Engulfing Bear ในครั้งนี้ เราก็ไม่ลงมือขาย สามจุดหนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัว สามจุดสอง จุดล้มเหลว ราคาผ่านจุดยืนยันการกลับตัวจึงลงมือขาย การเกิดแท่งเทียน Engulfing Bear แล้วราคาไม่มีการกลับทิศทาง กรณีที่ไม่มีสัญญาณให้ลงมือขายเมื่อเกิดแท่งเทียน Engulfing Bear แล้วราคาผ่านจุดล้มเหลวก่อนผ่านจุดยืนยันการกลับตัว หนึ่ง ราคามาจากทิศทางขาขึ้น สอง เกิดแท่งเทียน Engulfing Bear สามจุดหนึ่ง จุดยืนยันการกลับตัว สามจุดสอง จุดล้มเหลว จากตัวอย่างแสดงให้เห็นว่า เมื่อเกิดแท่งเทียนที่น่าสนใจ และคาดว่าราคาจะกลับทิศทาง ก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องมีการกลับทิศทางจริงๆ ราคาผ่านจุดล้มเหลวจึงไม่สามารถลงมือขายราคาขึ้นต่อ การรอดูแท่งเทียนถัดๆไป เพื่อรอการผ่านจุดยืนยัน การกลับตัวก่อนที่ลงมือซื้อขาย ช่วยลดความเสี่ยงจากสัญญาณหลอกจาก Price Reversal Pattern ของแท่งเทียนได้ดีเลยทีเดียว จุดยืนยันการกลับตัว และจุดล้มเหลวของแท่งเทียนรูปแบบต่างๆ ข้อแนะนำเกี่ยวกับระดับที่เป็นจุดยืนยันการกลับตัว และจุดล้มเหลวของแท่งเทียน Reversal Pattern รูปแบบที่ หนึ่ง จุดยืนยัน ใช้ราคากึ่งกลางของแท่งเทียนก่อนหน้าเนื่องจากมีระดับสูงกว่า จุดล้มเหลว และไว้สำหรับตัดขาดทุน รูปแบบที่ สอง จุดยืนยันใช้จุดสูงสุดของแท่ง hammer เนื่องจากมีตำแหน่งสูงกว่า จุดล้มเหลว และไว้สำหรับตัดขาดทุน Inverted Hammer แบบที่ หนึ่ง จุดล้มเหลว และไว้สำหรับตัดขาดทุน จุดยืนยันใช้ราคากึ่งกลางของแท่งเทียนก่อนหน้าเนื่องจากมีระดับต่ำกว่า แบบที่ สอง จุดล้มเหลวและไว้สำหรับตัดขาดทุน จุดยืนยันใช้จุดสูงสุด ต่ำสุดของแท่ง Inverted Hammer เนื่องจากอยู่ในระดับต่ำกว่า Piercing Line จุดยืนยันที่ระดับราคาสูงสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง จุดล้มเหลว และใช้ในการตั้งจุดตัดขาดทุนที่ราคาต่ำสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง แบบที่ สอง จุดยืนยันที่ระดับราคาสูงสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง จุดล้มเหลว และใช้ในการตั้งจุดตัดขาดทุน ที่ราคาต่ำสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง Dark Cloud Cover แบบที่ หนึ่ง จุดล้มเหลวและใช้ในการตั้งจุดตัดขาดทุน ที่ราคาต่ำสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง จุดยืนยันที่ระดับราคาสูงสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง แบบที่ สอง จุดล้มเหลวและใช้ในการตั้งจุดตัดขาดทุน ที่ราคาต่ำสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง จุดยืนยันที่ระดับราคาสูงสุดระหว่างแท่งเทียนสองแท่ง รูปแบบกราฟ Engulfing Bull และ Engulfing Bear รูปแบบกราฟ Bullish Harami และ Bearish Harami จากรูปที่แนะนำเกี่ยวกับระดับราคาที่เป็นจุดยืนยันการกลับตัว และจุดล้มเหลวของแท่งเทียน Reversal ทุกรูปแบบเกือบทุกตัว เราจะใช้ราคาต่ำสุดและสูงสุดของแท่งเทียนสองแท่งที่ติดกันเป็นจุดตัดสินใจ ยกเว้นกรณีของแท่งเทียนรูปแบบ hammer เพื่อความง่ายในการจดจำใครที่เลือกใช้จุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของแท่งเทียนสองแท่งเป็นจุดตัดสินใจ ในการลงมือซื้อขายสำหรับแท่งเทียน Reversal Pattern ทุกรูปแบบก็ไม่ได้ผิด เพียงแต่สังเกตก่อนรูปแบบ hammer ราคามักมีการเปิดกระโดดขึ้นหรือลง จนทำให้ gap หรือแท่งเทียนก่อนหน้า hammer มักจะเป็นแท่งเทียนที่ยาวมาก จึงทำให้การใช้จุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดในการตัดสินใจ เป็นจุดยืนยันอาจจะช้าไปเล็กน้อยเท่านั้นเอง เราใช้จุดต่ำสุดของแท่งเทียนสองแท่ง เป็นจุดล้มเหลวของ bullish pattern และใช้จุดสูงสุดของแท่งเทียนสองแท่ง เป็นจุดล้มเหลวของ bearish pattern เนื่องจากหากมีการกลับตัวของราคาจากขาลงเป็นขาขึ้น ราคาไม่ควรสร้างจุดต่ำสุดใหม่ และหากมีการกลับตัวของราคาจากขาขึ้นเป็นขาลง ราคาก็ไม่ควรสร้างจุดสูงสุดใหม่เช่นเดียวกัน คำเตือน อย่าลืมนะว่าคำแนะนำของเราในการกำหนดจุดยืนยันการกลับตัว และจุดล้มเหลวเป็นตัวอย่างเทคนิคในการสร้างกลยุทธ์ในการซื้อขาย เพื่อเพิ่มโอกาสที่เราอาจเดินทางตามทิศทางที่วิเคราะห์ไว้ แต่ไม่มีการรับประกันว่าจะได้กำไรเสมอไป
ได้ความรู้ดีๆกันไปแล้ว ก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม หากินกับกราฟเทรดทอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวนักเทรดกันนะคะ